มาสไรเดอร์ริวคิมีตอนจบยังไง เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่มีตอนจบหลายแบบทั้งซีรีส์ หรือจะเป็น The Movie และตอนพิเศษ ซึ่งทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีตอนจบที่ชัดเจน ทำให้ผู้กำกับเขียนบทสรุป ตอนจบริวคิที่แท้จริงก็คือภาค The Movie Episode Final ซึ่งมันก็เป็นตอนจบอีกแบบหนึ่ง แต่ทว่าถ้าเป็นส่วนของซีรีส์นั้นจะมีตอนจบหลายแบบมากๆ แต่ก็ไม่เคยนำมาถูกมาใช้แบบจริงๆ ซึ่งฉากจบของริวคินั้นจะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างแต่ละตอน ก็จะมีตอนที่ 47 จนถึง 50 ที่ทีมงานเคยใส่ไว้ในฉากนั้น แต่ก็ไม่ได้ถูกใช้งานจริง อาจจะมีปัญหาบางส่วนที่ไม่สามารถใช้เป็นตอนจบได้จริง และผม FireRocker ซึ่งจะมาเล่าเนื้อหาตอนจบของซีรีส์มาสไรเดอร์ริวคิ ที่ไม่ได้ถูกใช้งานว่าจะเป็นยังไง เนื้อหาที่ผมหยิบมานี้ บางเนื้อหาอาจจะมีดี หรืออาจจะมั่วก็ขออภัยณที่นี้ด้วย แล้วก็ขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังแต่ละฉากกันเลย ฉากจบแบบที่ 1 ริวคิกับไนท์คือผู้แข่งขันคนสุดท้าย ฉากนี้เป็นเหมือนบทสรุปของ Battle Royale ใน มาสไรเดอร์ริวคิ ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศสิ้นหวังของทั้งคู่ หลังจากการต่อสู้ที่ยืดเยื้ออย่างยาวนาน เหล่าไรเดอร์ก็ได้ตายกันแทบหมด เหลือเพียงชินจิและเรนที่ยืนหยัดมาเป็นผู้แข่งขันสุดท้าย แต่แทนที่ชัยชนะนั้นจะดูใกล้เข้ามาทุกที แต่กลับตรงกันข้าม ก็เพราะทั้งสองคนเริ่มตระหนักว่า Rider War นั้นไม่มีทางที่จะมีตอนจบแบบแท้จริง หรือก็คือความสิ้นหวังปกคลุมพวกเขา เพราะไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม ก็จะเหลือเพียงความสูญเสียอย่างเดียว และความจริงที่ว่า Rider War นั้นถูกสร้างขึ้นบนความโลภและการบงการของผู้ควบคุม Mirror World นั่นเอง ฉากจบแบบที่ 2 ความลับของยูอิที่ถูกเปิดเผย แท้จริงแล้วยูอินั้นเป็นตัวตนที่ Mirror World สร้างขึ้นมาตั้งแต่เธอยังเด็ก ร่างจริงของยูอินั้นเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเด็กแล้ว แต่ความทรงจำและความรู้สึกของเธอถูกสะท้อนและคงอยู่ในโลกกระจก เพื่อให้พี่ชายหรือคันซากิชิโร่ไม่ต้องสูญเสียยูอิไป และ Mirror World จึงสร้างยูอิเวอร์ชั่นแบบจำแลงขึ้นมา เพื่อให้เธอนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่การมีอยู่ของเธอนั้นเป็นเพียงชั่วคราว เมื่อถึงวันเกิดครบรอบ 20 ปี ร่างจำแลงของเธอนั้นจะสลายหายไป ไม่ว่าจะมีใครชนะ Rider War หรือไม่ก็ตาม นี่ก็คือเหตุผลที่คันซากิชิโร่นั้นพยายามอย่างสุดขีด เพื่อจะทำให้การแข่งขันของ Battle Royale นั้นสำเร็จ เพราะเป้าหมายที่แท้จริงคือใช้พลังแห่งความปรารถนา เพื่อทำให้ยูอินั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงๆนั่นเอง ฉากจบแบบที่ 3 ชินจิพยายามหยุดสงครามแต่ถูกฆ่าก่อน ชินจิเป็นไรเดอร์เพียงคนเดียวที่ไม่ได้เข้าร่วม Rider War เพื่อความปรารถนาส่วนตัว เขาเชื่อมั่นว่าการต่อสู้อันไร้เหตุผลเหล่านี้ และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหยุดเหล่าไรเดอร์ไม่ให้ฆ่ากันเอง แต่โชคชะตากลับโหดร้าย ก่อนที่เขานั้นจะทำสำเร็จ ชินจิก็ถูกฆ่าก่อนโดย Mirror World Monster ของโอดิน โจมตีและฆ่าตาย ความตายของชินจินั้นกลายเป็นภาพสะท้อนของความจริงที่ว่า Rider War นั้นไม่เคยมีที่ว่างสำหรับความยุติธรรมและความหวัง ชินจิผู้ที่อยากปกป้องผู้คนและหยุดสงครามกลับถูกกำจัดไปก่อน แสดงให้เห็นว่าสงครามไรเดอร์บวกความสิ้นหวัง และความสูญเสียล้วนๆ มันยังทำให้ความปรารถนาของไรเดอร์คนอื่นๆกลับเห็นได้ชัดว่าเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ต่างจากชินจิที่ไม่มีความปรารถนาหรือความต้องการแบบส่วนตัว เพราะการตายของเขานั้นจึงไม่ได้จบแบบฮีโร่แบบชัยชนะ แต่กลับจบด้วยคำถามใหญ่ๆ เกี่ยวกับคุณค่าของชีวิตและความหมายของการต่อสู้นั่นเอง ฉากจบแบบที่ 4 เรนกลายเป็นผู้ชนะ Rider War ครั้งนี้ หลังจากชินจิได้เสียชีวิตไปแล้ว เรนก็กลายเป็นผู้แข่งขันคนสุดท้ายของโอดิน และเขาต่อสู้จนเป็นผู้ชนะ Rider War และได้สิทธิ์ขอพรตามที่สัญญาไว้ ความอธิษฐานของเรนนั้น เรนไม่ได้ขอพรให้เอรินั้นหายป่วย หรือเพื่อความต้องการของตัวเอง แต่เขาเลือกที่จะขอพรเพื่อช่วยยูอิคนที่เขารักไม่ให้ตายและหายไปจากโลกนี้ แม้จะได้สิทธิ์ขอพร แต่ความจริงก็คือ แท้จริงยูอินั้นตายไปตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ร่างที่เธออยู่ก็คือร่างจาก Mirror World ที่สร้างเธอขึ้นมา ซึ่งถึงวันเกิดครบรอบ 20 ปี จะสลายไป ดังนั้นคำขอพรของเรนนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตากรรมนี้ได้ ก็เลยทำให้ยูอิหายไปอยู่ดี เหลือเพียงความว่างเปล่า และเรนที่สูญเสียทุกอย่าง และ Rider War นั้นจบลงด้วยไม่มีผู้ชนะที่แท้จริง ความปรารถนาของเรนนั้นพังทลาย เช่นเดียวกับความพยายามของชินจิที่อยากหยุดสงคราม มาสไรเดอร์ริวคินั้นจึงตอกย้ำว่าสงครามที่ขับเคลื่อนด้วยความเห็นแก่ตัวและการเสียสละที่บิดเบี้ยว ไม่มีทางที่มีตอนจบแบบมีความสุขหรือ happy ending ได้ ฉากจบแบบที่ 5 เรนตายตาม Mirror World Monster หลังจากเรนชนะ Rider War และขอพรเพื่อจะช่วยยูอิ เรนนั้นก็ไม่สามารถหนีพ้นจากพัฒนาการของ Mirror World Monster ได้ ซึ่ง Mirror World Monster ของเรนนั้นก็คือ Dark Wind ก็ได้กัดกินร่างกายของเรนจนถึงที่สุด และเรนก็เสียชีวิตตามไป ความหมายของฉากนี้ก็คือ เมื่อยูอิสลายไปและเรนก็ตายตาม ไม่เหลือไรเดอร์คนไหนที่รอดชีวิตเลย นี่ก็เป็นการปิดฉากของ Rider War ที่สิ้นหวังที่สุด เพราะสงครามไรเดอร์นำมาซึ่งเพียงความตายและการสูญเสีย แม้แต่ผู้ที่รักและเสียสละที่สุดอย่างเรนก็ไม่สามารถหนีพ้นชะตากรรมของตัวเองได้ สรุปตอนจบ Rider War นั้นจบลงด้วยที่ไม่มีผู้ชนะที่แท้จริง ไม่มีความสุข ไม่มีการเริ่มต้นใหม่สำหรับใครเลย เหลือไว้เพียงโลกที่ว่างเปล่าหลังความสูญเสียทั้งหมด ฉากจบแบบที่ 6 Mirror World ไม่ถูกทำลาย แม้ Rider War จะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ Mirror World เองไม่ได้ถูกทำลายไป ยังคงเป็นอีกด้านที่ซ่อนอยู่กับโลกจริง นั่นก็หมายความว่า Mirror World Monster นั้นยังสามารถปรากฏตัวและคุกคามผู้คนต่อไปได้ ความหมายที่ซ่อนอยู่ก็คือ ตอนจบไม่ได้มอบความสุขแบบถาวร แบบในซีรีส์ไรเดอร์เรื่องอื่นๆ ผู้ชมจะรู้สึกได้ว่าปัญหาที่แท้จริงยังคงอยู่ แม้ Rider War เองจะจบลงก็ตาม นี่ก็คือการสะท้อนธีมหลักของริวคิ โลกนี้ไม่มีทางเลือกที่สมบูรณ์แบบ แม้จะต่อสู้จนถึงที่สุด ชัยชนะก็ไม่ใช่คำตอบ และความสงบสุขแบบถาวร เป็นเพียงภาพลวงตานั่นเอง ฉากจบแบบสุดท้ายที่ถูกตัดออก เดิมทีทีมงานวางแผนไว้ว่าตอนจบของริวคินั้นจะไม่จบแค่ Rider War หรือยูอิหรือไม่ก็เรนเท่านั้น แต่จะมีฉากสั้นๆ ปิดท้ายเป็นคนธรรมดาในโลกจริง เดินผ่านกระจกเงาบนถนน และในเงากระจกนั้นจะเห็นเงาของ Mirror World Monster แอบจ้องอยู่ ความหมายก็คือถึง Rider War จะจบลง แต่ภัยจาก Mirror World ยังดำรงอยู่ ทำไมล่ะ ทำไมฉากนี้ถึงถูกตัดออก ทีมผู้กำกับและโปรดิวเซอร์เห็นว่าโทนเรื่องของริวคินั้นรู้สึกมืดมนมากกว่าอยู่แล้ว หากเพิ่มฉากนี้เข้าไปจะทำให้ตอนจบดูสิ้นหวังเกินไปสำหรับรายการทีวีเด็กๆ สุดท้ายเลยถูกตัดออกและใช้ฉากรีเซ็ตโลกที่เบาลงและมีความหวังมากกว่า ถ้าฉากที่ถูกตัดออกเอามาใช้จริงๆริวคินั้นจะเป็นซีรีส์ที่ไม่มีทางออกใดๆเลย สื่อชัดเจนว่าความสงบสุขถาวรนั้นไม่มีอยู่จริง ต่อให้ไรเดอร์เสียสละชีวิตแค่ไหน โลกก็ยังเต็มไปด้วยเงามืดที่คนทั่วไปนั้นอาจจะไม่มองเห็นเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับสรุปฉากจบของซีรีส์มาสไรเดอร์ริวคิที่ไม่ได้ถูกใช้งานจริง เนื้อหาที่ผมเล่าวันนี้ก็คือมีความ dark ล้วนๆของตอนจบซีรีส์ริวคิที่ถูกตัดออก เนื้อหาที่ผมเล่ามันอาจจะมีผิดพลาดบ้างหรือมั่วบ้างก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิป short หรือว่าคลิปใหม่ๆของผมที่อัปโหลดแต่ละสัปดาห์นะครับผม ใครเป็นแฟนคลับของ มาสไรเดอร์ริวคิก็สามารถกด1มาได้เลยนะครับ ใครมีเนื้อหาอะไรแนะนำให้ผมทำก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับผม อะไรอะไรก็ครับผมนั่นแหละ โอเค ส่วนตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย